แจ็คกี้ลงมาว่าแจ็คกี้อันตรายว่ะ
ไปจากขวาหัวจัดครับสตาร์ทออกมาแล้วครับสตาร์ทออกมาแล้วครับโอ้โห เอาเก้าแปดหนึ่งครับทศพลทรงมือทศพลทรงมือเจอกับใครครับโอ้หมายเลขหนึ่งเกือบล้มลงไปนักทุนเดียมดีเอาแล้วทศพลทรงมือได้ขึ้นนำแล้วตอนนี้ขึ้นนำแล้วตามด้วยวัฒนกัลยาวัฒนกัลยาแล้วตามด้วยหมายเลขหมายเลขหนึ่งนักทุนเดียมดีโอ้โห มาสวยครับมาสวยนักทุนเดียมดีนักทุนเดียมดีเก้าถึงแปดหนึ่งทศพลทรงมือยิงสองวัฒนกัลยานักทุนเดียมดีอภิวัฒน์จันฉายห้าสิบหกกอบการกอบเงิน เอาละครับแล้วก็ตองเจ็ดครับเป็นเพชรยุทธกิจเป็นเพชรยุทธกิจอยู่ที่สี่อยู่เอาละครับเราต้องมาดูวัฒนะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนได้นานแล้วขึ้นวัฒนะขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ขึ้นแสงทศพลขึ้นมาแสงทศพลขึ้นมาเก้าสิบสามอยู่ไหนครับภานุพงศ์ภานุพงศ์อยู่ไหนครับเรามาดูภานุพงศ์ครับกล้องต้องจับไปที่ภานุพงศ์อยู่ที่ไหนครับตอนนี้ผู้นำเปลี่ยนมาเป็นวัฒนกัลยาหมายเลขยี่สิบสองยี่สิบสองแล้วตามด้วยหมายเลขหมายเลขหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งครับเอาแล้วณัฐวุฒิเอี่ยมดีณัฐวุฒิเอี่ยมดีขึ้นมาไล่แล้วสวยครับอย่างนี้สนุกแน่อย่างนี้สนุกแน่ณัฐวุฒิโชว์ฟอร์มโชว์ฟอร์มเด็ดโชว์ฟอร์มเด็ดทองแชมป์สองพันสิบแปดณัฐวุฒิเอี่ยมดีหมายเลขหนึ่งแชมป์ปีสองพันสิบแปดได้ในเอาแล้วลุกยาวเข้าไปณัฐวุฒิณัฐวุฒิเอี่ยมดีเก้าแปดสี่ เก้าสามพนุพงศ์สมสวัสดิ์เอาเลยครับไปได้สวยครับยังไปได้สวยยังไปได้สวยเอาแล้วภานุพงศ์ภานุพงศ์อยู่กลุ่มหลังครับตอนนี้หมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งแล้ววัฒนกัลยาหมายเลขยี่สิบสองครับเอาณัฐวุฒิเอี่ยมดีหมายเลขหนึ่งเปลี่ยนโอ้โหเสียจังหวะเอาแล้วณัฐวุฒิเอี่ยมดีจับอีกทีจับอีกทีโดดยาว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 เข้าไปเอาแล้วยี่สิบสองยังได้นำอยู่วัฒนกัลยาที่สามแล้วก็จมูกที่สี่เป็นเพชรกิจแล้วตามมาด้วยเก้าสามภานุพงศ์สมสวัสดิ์ตามด้วยวัฒนฉายเอาแล้วสวยสวยสวยเอาแล้วณัฐวุฒิณัฐวุฒิจับจังหวะจับจังหวะอีกทีณัฐวุฒิจับจังหวะอีกทีเอาอีกทีที่อีกทีอีกทีวัฒนกัลยาโดดยาวโดดยาวเข้าไปเอาแล้วหมายเลขหนึ่งยังตามอยู่แล้วตามมาด้วยทศพลทศพลแล้วเพ็ญเพชรเพ็ญเพชรเพ็ญเพชรแล้วเก้าสามพานุพงศ์เอาแล้วไปได้สวยครับอย่าไปได้สวยอย่าไปได้สวยแล้วยาวเข้าไปยาวเข้าไป
กูไม่ต้องพากว่ะกูกลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้วไม่แบบละไม่อยู่แล้วกลับบ้านแล้ว ไม่ไม่ต้องแข่งจบละ
เอา เอาแล้วท่านผู้ชมครับจับมาตาดูหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งนาทิตนาทิตนาทิตจับอีกทีกดแล้วรีบเปิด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 แล้วยังไงได้ใจยังไงได้ยังไงได้ไม่ทันเอาวัฒนกัลยาผู้พี่ผู้พี่วัฒนกัลยาได้นำอยู่เอาแล้วตอนนี้ที่สามมาใกล้แล้วก็ต้องเก้าสามพานุพงศ์พานุพงศ์กับเก้าตาโอ้ยโดนยาวโดนยาวเบียดเบียดนาทิตนาทิตเตรียมที่นาทิตเตรียมที่อีกที่อีกที่รีบเบรกรีบเบรกนาทิตได้นอกได้นอกได้นอกเปิดยาวได้นอกเปิดยาวหยุดหยุดเข้าไปหยุดเข้าไปเอาแล้วยังเป็นวัฒนาอยู่เอาแล้วคู่หลังครับเป็นทศพลกับภานุพงศ์ทศพลกับภานุพงศ์เป็นเพชรกับอาอาภิวัฒน์จันฉายเอาแล้วก็มีกอบกามตามเข้ามาเอาแล้วครับเกมสนุกแน่อย่างนี้อย่างนี้สนุกแน่เอาแล้วหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งยังไล่ล่าอยู่ยังไล่ล่าวัฒนาอยู่เอาแล้ววัฒนะวัฒนะเริ่มยืดออกไปนิดนึงเอาแล้ว เค ที เอ็ม ของหมายเลขหนึ่งณัฐวุฒิเอี่ยมดีจะทำอะไรได้แล้วไปดูเก้าสิบสามภานุพงศ์ขึ้นไปแล้วตอนนี้ภานุพงศ์ขึ้นมาเป็นที่สามแล้วตอนนี้แสงทศพลขึ้นมาแสงทศพลขึ้นมาเอาแล้วไปได้สวยแล้วทศพลขึ้นมาได้หมายเลขหนึ่งทศพลเอาแล้วภานุ พงศ์ภานุพงศ์ขึ้นมาขึ้นมาเป็นที่สามแล้วตอนนี้ณัฐวุฒิณัฐวุฒิยังไงณัฐวุฒิยังไงรีบเปิดเกาะแล้วรีบเปิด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 เอาแล้ว ยังเป็นวัฒนากัลยาครับวัฒนากัลยาได้นำอยู่ได้นำอยู่วัฒนาได้นำยังไปได้สวยครับเบียดเข้าไปเบียดเข้าไปเบียดเข้าไปณัฐวุฒิเบียดเข้าไปจ่อเข้าไปจ่อล้อเข้าไปจ่อล้อเข้าไปจ่อล้อเข้าไปได้ในได้ในตัวเข้ามาเปิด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 ไปทางยังได้อยู่ยังได้ลายอยู่นอกเลยนอกเลยเปิดนอกยาวทุกทุกยาววัฒนาตุ้งอยู่วัฒนาตุ้งอยู่เอาแล้วณัฐวุฒิณัฐวุฒิณัฐวุฒิเอายังไงจับจุดให้ดีจับจุดให้ดีสิบห้ารอบสนามด้วยกันเขาวงมาที่สามแล้วเป็นคนที่สี่เป็นไปที่ห้าอภิวัฒน์ที่หกเอาแล้วเกมการแข่งขันใน เอ็ม เอ็กซ์ ทู Open วันนี้สนุกครับหมายเลขหนึ่งณัฐวุฒิเอี่ยมดียังไล่อยู่ยังไล่อยู่เอาแล้วไล่ที่เอาแล้วภานุพงษ์เริ่มเข้ามาใกล้แล้วภานุพงษ์เริ่มใกล้มาใกล้หลังจากที่แซงทศพลขึ้นมาเอาแล้วยังไงครับยังไงใครหายไปใครหายไปเปลี่ยนขึ้นมาเปลี่ยนขึ้นมาเปลี่ยนขึ้นมาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วหมายเลขหนึ่งหรือเปล่าหมายเลขหนึ่งหรือเปล่าหนึ่งหรือเปล่าหนึ่งหรือเปล่าแล้วหมายเลขหนึ่งขึ้นมา ณัฐวุฒิเอี่ยมดีขึ้นมาแล้วครับ
ท่านนายกสมฤดีก็ไม่มีช่องว่างให้ผมมากเลยอ่ะ เอาแล้วณัฐวุฒิขึ้นมาถึงตามคาดหมายแล้วจะทิ้งท้ายไปได้หรือเปล่าสิทธิพี่สิทธิน้องครับวัฒนกัลยาตามด้วยกระจายมาเป็นสมสวัสดิ์และทศพลทรงหมู่จากเอแอครับเอ้บรรดาซิ่งที่หนึ่งครับตอนเจ็ดเป็นเพชรยุทธกิจกับการกอบเงินครับจะหนีได้หรือเปล่าครับอย่าพระบุตรกำลังก็ เค ที เอ็ม ว่าสนามนี้เป็นสนามที่สองแล้วที่มาจาก เค ที เอ็ม ครับอันนี้เกือบสี่แสนเลยทีเดียวสำหรับสมบัติอาวุธรถชุมแพสนับสนุนรายการนี้แต่ของวัฒนานั้น พี เค รายการจากกาญจนบุรีร่วมให้การสนับสนุนครับ ไปบอกทีมงานอย่าปล่อยไดไอครับเพราะว่านักแข่งแข่งไม่ได้ครับอย่าปล่อยไดไอมานะครับโอ้ยไม่ไหวแล้วเอาหน่อย
เอาละนะครับผู้นำยังเป็นหมายเลขหนึ่งครับตอนนี้มาได้สวยครับแชมป์ สองพันสิบเก้า เดวิสไทยแลนด์ supercross มาตาดเลยและทุนเอ็มดีหมายเลขหนึ่งแล้ววันนี้ย้ายค่ายมาอยู่กับทีมเจริญสมบัติชุมแพใช้รถ เค ที เอ็ม ขึ้นมานำตอนนี้ไปได้สวยครับสดทีเดียวสดทีเดียวและทุนเอ็มดีครับหมายเลขหนึ่งใช้ เค ที เอ็ม สองพันสิบเก้า เอาละครับสวยงามขึ้นมานำที่สองนั้นเป็นหมายเลขที่สองครับวัฒนกัลยาแล้วตามมาด้วยเก้าสิบสามพานุพงศ์สมสวัสดิ์ตามมาด้วยทศพลหมายเลขเก้าแปดหนึ่งแล้วก็ตามมาด้วยเรื่องจันฉายเอาละครับตอนนี้ยืดไปแล้วคือความดีทีเดียวครับหมายเลขหนึ่งณัฐวุฒิเอี่ยมดีณัฐวุฒิเอี่ยมดีจากเรือสมบัติชุมแพนะครับจากเรือสมบัติชุมแพไปได้สวยแล้วก็ไปได้ดีใช้ เค ที เอ็ม โอ้โหตอนนี้ยืดวัฒนกัลยาไปวัฒนกัลยาโดนยืดแล้วตอนนี้หมายเลขยี่สิบสองครับเก้าสิบสามพานุพงศ์สมสวัสดิ์เข้ามาใกล้แล้วตอนนี้แล้วตามมาด้วยเก้าแปดหนึ่งทศพลทรงหมู่ตามมาด้วยหมายเลขแปดสิบเก้าอภิวัฒน์จันฉายเอาตามเข้ามาด้วยห้าสิบหกกอบการกอบเงินแล้วก็ตามมาด้วยสองเจ็ดเพนเพชรวุฒิกิจ
มาวันนี้ คมกิจจุนชนะไม่ประสบความสำเร็จไม่เป็นไรครับเด็กปากช่องนครราชสีมาเอาไว้โอกาสหน้านะครับเพราะโพยมันหายไปไม่เป็นไรเนาะมันหายไม่เป็นไรสำหรับคมกิจจุนนะเบอร์สี่สิบสี่และสี่สิบสี่กันนะครับนั่นเป็นปั๊มรถยืมครับน่ากันนี้
ธนากร ธนากรจันเทพนะครับหมายเลขสี่สี่และนี่สี่สี่ครับเป็นคมกิจจุนจนะนะครับเออเอาละครับก็มาดูเกมการแข่งขันกันต่อครับตอนนี้ยังเป็นหมายเลขหนึ่งนะครับตามค่าเฉลี่ยสองพันสิบแปดครับนี่คือณัฐวุฒิเอี่ยมดีและยี่สิบสองนั่นคือวัฒนกัลยาเก้าสามพันวงศ์สมสวัสดิ์ไล่เข้ามาสุดขีดเหมือนกัน
อย่าไว้ใจพานุพงษ์นะ
อ่าอย่าไว้ใจรอบหลังหลัง
อย่าไว้ใจนะ
รอบหลังหลังมีฮึดแล้วและมานาวัฒนกัลยาถ้ายังขี่แบบนี้อยู่น่าจะโดนพานุพงศ์ด้วย
ใช่ใช่
เอาละครับพานุพงศ์เริ่มแรงท้ายเกมแล้วครับพานุพงศ์เริ่มมาพานุพงศ์เริ่มมาแล้วตอนนี้มาแล้วพานุพงศ์คันเร่งเริ่มแรงแล้วเริ่มแรงท้ายเกมแล้วพานุพงศ์เก้าสามพานุพงศ์สมสวัสดิ์ครับนี่คือหมายเลขสี่ที่วิ่งผ่านไปอรัชชัยเนียมมณีอารัชชัยเนียมมณีแปดสิบเก้านะถือว่าจันฉายห้าสิบหกกอบการกอบเงินหมายเลขสิบสามนั้นเป็นจิตรกรรุ่งเรืองแล้วก็สี่สี่ธนากรจันเทพสองเจ็ดเพนเพชรยุทธกิจนะครับตามเข้ามาแล้วก็สี่สิบสี่หนึ่งคันชัยนันชัยลบอ่าและนี่หมายเลขสี่ครับ
เอาไม่ได้นะ อัครเดชเมียมณีจากสมุทรสาครครับเอออ้าวดูกันเปิดๆคลายมั่งแกเหอะขอให้ท่านผู้ชมเขาคลายมั่งเดี๋ยวเก่งจนตูดบุ๋มหมดแล้วเนี่ย
เยอะเกรง
ดูนะครับธเนศประเทศไทยอัดเข้าไปธเนศ
เออ
เนตรประเทศไทยยาวแล้ว
เอาเลยครับเก้าสามพานุพงศ์พานุพงศ์เปิดหนักพานุพงศ์เปิดหนักพานุพงศ์เปิดหนักเออ
ต้องยาวแล้ว ไอ้หนุ่มเทือกเขาภูพานจากสกลนครพานุพงศ์สมสวัสดิ์ครับแหมไว้ใจไม่ได้แล้วคนนี้พละกำลังเหลือเฟือเลย
เออ วันนี้ยังเกาะติดอยู่สำหรับวัฒนกัลยานะครับหมายเลขยี่สิบสองยังเกาะติดหมายเลขหนึ่งณัฐวุฒิเอี่ยมดีอยู่ตอนนั้นก็ เก้าสิบสามลำบากเหมือนกันวันนี้ท่านไล่ลักษณะคันเร่งขนาดนี้ลำบากนะครับคันเร่งขนาดนี้ลำบากคันเร่งต้องหนักกว่านี้เก้าสิบสามพาพงศ์สมสวัสดิ์ต้องหนักกว่านี้ครับคันเร่งต้องเต็มกว่านี้
ไอ้เน็กมึงไม่ไหวแล้วไอ้เน็กไอ้เน็กอาการไม่ค่อยดีซะแล้วจะหมดแล้วซุปเปอร์กึ่งก็เหมือนกัน โอ้ย คนเกจุดนะเรื่อยๆลูก แหม
เอาเท่าที่ไหวนะครับเอาเท่าที่ไหวนะครับเอาละครับรอบนี้ยืดไม่หน่อยนะครับสำหรับหมายเลขหนึ่งนักรบเดียดียืดหมายเลขยี่สิบสองวัฒนกัลยาไม่หน่อยแล้วนะครับเอาแล้วเก้าสิบสามพันองค์สมสวัสดิ์ก็เริ่มขยับมาใกล้วัฒนกัลยา วัฒนกัลยาครับพันองค์สมสวัสดิ์พันองค์สมสวัสดิ์คันเร่งต้องเต็มวันนี้ครับต้องเต็มวันนี้ครับคันเร่งพันกัน เออ
โอ้โห นี่ทศพลสนุยครับ เหมือนเดิมครับพีเอสฟูดบีบอยระยองช่างแสงบางบัวทองเรือยนต์จุดจ่า
เอาเลยครับเรามาดูหมายเลขห้าสิบหกกอบการกอบเงินอภิวัฒน์จันฉายเลขแปดสิบเก้าแล้วก็สิบสามครับตามเข้ามาครับเออจิตรกรรุ่งเรืองครับ เอากิตกรรุ่งเรืองจะขึ้นพิวัฒน์จันฉายนะครับน่าจะขึ้นได้ด้วยเพราะวัฒน์จันฉายนั้นเริ่มส่ออาการหมดแรง
หมดแล้วครับจะมีก๊อกสองอีกนิดหน่อยก็ต้องหมดเหมือนกัน
นี่ชัยนันชัยรบนะครับเป็นการดวลครั้งแรกขึ้นไปควบสองร้อยสิบของชัยนันชัยรบแชมป์ เอ็ม เอ็กซ์ ทู แปดสิบห้า ซีซี สองพันสิบแปด
นี่ขึ้นมาใหม่ๆก็ยังมีฝีไม้ลายมือในการไก่สองร้อยห้าสิบอยู่
อ่า
นะครับก็ต้อง speed ไปเยอะยังไงก็ถูกปัดแน่นอน
ใช่เราก็ต้องไปดู
เพราะเป็นแชมป์สนามที่แล้ว
ใช่ต้องไปดูต้นปีนะครับต้นปีฤดูกาล
โอ้โห
สองพันสิบเก้า เก้าสิบ ทีนี้เรามาดูฟอร์มชัยนันชัยรบเต็มๆนะครับว่าเขาขึ้นไปขย่มสองร้อยสิบซีซี
ใช่
เอ็ม เอ็กซ์ ทูโนวิกจะเกิดอะไรขึ้น
จะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ
ใช่ เอาละครับรอบนี้โดนวัฒนะนั้นยืดไปหน่อยนะครับเอาละครับเก้าสามพานุพงศ์เข้ามาใกล้แล้วนะครับท้ายเกมเริ่มเข้าไปสู่ช่วงท้ายๆแล้วนะครับ เอาละครับพานุพงศ์เริ่มจับคันเร่งหนักกว่าเดิมแล้วพานุพงศ์คันเร่งต้องหนักกว่าเดิมครับพานุพงศ์คันเร่งต้องหนักกว่าเดิมครับเดี๋ยวเราต้องรีบเปิดครับถ้าเปิดช้าอย่างนี้วัฒนะหนีไกลแน่เอาละครับต้องมาดูท้ายเกมนะครับว่าวัฒนะกัลยาจากพีเคไหลแต่งกาญจนบุรีนะครับจะขยับหนีการไล่ล่าของหมายเลขเก้าสิบสามได้ห่างขนาดไหนตอนนี้พานุพงศ์สมสวัสดิ์เริ่มขยับเข้าไปใกล้วัฒนะกัลยาแล้วก็เริ่มที่จะ ลำบากแล้วด้วยนะครับถ้าวัฒนะยังขี่แบบนี้นะครับท้ายเกมมีเฮครับท้ายเกมมีเฮนะครับสองรอบสุดท้ายมีเฮ
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะหาว่าคณะกรรมการทำไมไม่ยอมฉีดน้ำทำไมให้ปล่อยฝุ่นฉีดไม่ได้นะครับเพราะว่าฉีดแล้วลื่นเลยนะครับจะขี่ทำการขับขี่ยากกว่านี้เยอะแยะนะครับท่านผู้ชมก็ทำความเข้าใจด้วยนะครับก็ได้
เออ เอาละครับผมจะรุนหมายเลขเก้าสิบสามให้เข้าใกล้หมายเลขยี่สิบสองครับ เอาละครับเก้าสิบสามครับพานุพงศ์ไล่เข้าไปพานุพงศ์ไล่เข้าไปพานุพงศ์ไล่ตรงนะครับพานุพงศ์ไล่ตรงนะครับไล่เข้าไปไล่เข้าไปไล่ตรงนะครับพานุพงศ์เอาแล้วพานุพงศ์เริ่มขยับคันเร่งแล้วหนักกว่าเดิมแล้วรอบนี้คันเร่งหนักกว่าเดิมแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับสองรอบสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นกับพานุพงศ์กับวัฒนะเอาแล้วเข้ามาใกล้แล้วพานุพงศ์พานุพงศ์เปิดหนักเปิดหนักเข้าไปเร่งหนักเข้าไปแต่คันเร่งแล้วรีบเปิดรีบเปิดพานุพงศ์รีบเปิดครับรีบเปิดรีบเปิดไล่เข้าไปข้างหน้าวัฒนะกัลยาแล้วรีบเปิดเอาแล้วเอาแล้วครับท่านผู้ชมครับจับตาดูสองรอบสุดท้ายมีเซอร์ไพรส์และมีเฮแน่นะครับสำหรับพานุพงศ์สมสวัสดิ์การไล่ล่าของพานุพงศ์ใกล้จะจบแล้วด้วยใกล้เข้าไปแล้วใกล้จะจบแล้วสำหรับวัฒนกัลยานี่คือการไล่ล่าของพานุพงศ์สมสวัสดิ์เอาเลยครับพีเคไล่แต่งการจบุรีนะครับก็ support ทีมนะครับให้กับวัฒนกัลยา
สำหรับวัฒนกัญญานั้นแรงกดดันจากพันบัวจุจังหวัดนั้นมากมายทีเดียว
อ่า
ด้านหลังไม่มีความกดดันเท่าไหร่มีพันนี่ไล่ไล่ไล่ดีคนหนีก็จะหล่นจะลานเลยทีเดียวนะครับสำหรับวัฒนงานต้องหนีฉีกออกไปเพื่อไม่ให้ไอ้หนุ่มเทือกเขาภูพานจากจังหวัดสกลนครแซงขึ้นมาได้นะครับ
อ่า เอาพานุพงศ์ไล่ครับพานุพงศ์หนักครับคันเร่งหนักครับหนักกว่านี้ครับพานุพงศ์เปิดหนักเปิดหนักเลยพานุพงศ์เปิดหนักเลยรีบเปิดรีบเปิดรีบเปิดคุมคันเร่งก่อนจะมาแล้วรีบเปิด
เปิดเปิดไปกูจะได้ดูเปิดเปิด
เอาละครับมีเฮ เชื่อผมมีเฮแน่นอนสองรอบสุดท้ายได้เฮคู่นี้แน่นอนเออเอาเลยครับได้เฮแน่นอนพาพงไล่เข้าไปพาพงเปิดรีบเปิดพาพงรีบเปิดนั่งโดดอึ๊บเออสวยโดดไปโดดไปพาพงไล่เข้าไปพาพงไล่เข้าไปวัฒนาออกอาการแล้ววัฒนาออกอาการแล้วพาพงพาพงไล่เข้าไปพาพงไล่เข้าไปพาพงไล่เข้าไป
ออกอาการเป๋ ออกอาการเป๋แล้วว่าจะนะเอาละลนลานแล้ว
อ่า
หลงใกล้แล้วด้วยเอาแล้ว
เอาแล้วเป็นไปตามคาดที่ผมพูดแหละเชื่อดิสองรอบสุดท้ายโดนแน่โดนแน่พาเพชรจบแล้วเอาแล้วครับการไล่ล่าของภานุพงศ์ใกล้จะสิ้นสุดใกล้จะสำเร็จแล้วภานุพงศ์ใกล้จะสำเร็จแล้วใกล้จะทำสำเร็จแล้ว
ไอ้เนื้อโคขุด เอาแล้วเอาแล้ว ไอ้เนื้อโพขุนโคนยางคำออกฤทธิ์แล้วเว้ย
เอาแล้วดูดูตรงนี้เดี๋ยวตีคู่โค้งนี้เลยตีคู่โค้งนี้แล้วตีคู่โค้งนี้แล้วภานุพงศ์ภานุพงศ์โดดยาวโดดยาวแต่กระเล่งแต่เบรกแต่เบรกรีบเปิดรีบเปิดรีบเปิดภานุพงศ์รีบเปิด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 เปิดกลับไปเปิดกลับไปนี่เป็นไปตามที่ผมพูดไหมท่านผู้ชม
ยาง
เป็นไปตามที่ผมพูดไหมไล่เข้าไปเอาแล้วเกมไล่ล่าเริ่มจะจบแล้วเกมไล่ล่าของภานุพงศ์เริ่มจะจบแล้วเริ่มจะสำเร็จแล้วแตะเข้าไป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 ที่ภานุพงศ์เบรกเบรกแต่ในเบรกแต่ในแต่ในเบียดเข้ามาเบียดในเข้ามาเบียดในเข้ามาอีกทีเอาอีกทีเกาะเข้าไปทีเกาะเข้าไปทีเอาแล้ววัฒนะวัฒนะถ้ายังอยู่แบบนี้วัฒนะน่าจะโดนด้วยน่าจะโดนด้วยภานุพงศ์เรียบยาวเข้าไปเดินยาวเข้าไปลึกลึกลึกยาวเข้าไปโดนยาวโดน
ไป ไป ไป
เห็นไหมครับท่านผู้ชม
เมื่อโดนจนได้
และแล้วการไล่ล่าของภานุพงศ์สมสวัสดิ์ก็สำเร็จ
ได้ตัวคนเดียวแหละเชียร์แล้วไปวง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 มันก็เอาใหญ่เลย
นะครับ
อ่า
เออ
เชียร์ชนะเลย
ครับ เออนะ
เชียร์ชนะจี้เข้าไปจี้เข้าไปไอ้ได้โดนแน่ไอ้ได้โดนแน่โดนเลย
โดนทันทีเลย
โอ้โห
นะครับดูจากฟอร์มการขับขี่แล้วนะครับก็เรามองรู้นะครับว่าใครขี่สไตล์ไหน
ใช่ไหมมันเร็วไหม ต่อละรอบละรอบนั้นเวลาดีกว่ากันเยอะ
เออ
อ้าวไม่เป็นไรเนี่ยเห็นเป็นไร
เอาละครับก็กลับมาแก้ตัวสนามหน้านะครับสำหรับวัฒนกัลยาสิทธิ์ผู้พี่นะครับสิทธิ์ผู้พี่นะครับวัฒนกัลยา
แม่ถ้าแบบถ้าแบบนี้นะถ้าพานุวงศ์ออกมาสูสีกับนักทูเนี่ยเดียอะไรจะขึ้น
สนุกสนุกถ้าออกเมื่อกี้
นะ
อนุพงศ์ออกไปอยู่กลุ่มหลังเลยกว่าจะไล่ขึ้นมานั้นนักทุเรียนดีหนีไปไกลหนีไปไกล
ใช่ ใช่
นะครับเอาละครับ เอาละครับเรามาดูคู่นี้ครับหมายเลขสิบสามครับกิต นะครับหมายเลขสิบสามนะครับกิตประกรณ์รุ่งเรืองกับหมายเลขห้าสิบหกกอบการกอบเงินเออ
แล้วก็ขี่
กอบการกอบเงินก็เริ่มจะมีแผ่วให้เห็นด้วย
พอการซุปเปอร์กึ่งก็เหมือนกันกึ่งก็หมดเหมือนกัน
ซุปเปอร์กึ่งแผ่วมาตั้งห้ารอบแรกแล้ว
โอ้โหกี่แล้วกี่แล้วกี่นาทีเนี่ยอันนี้นานจากกี่กี่นาทีเออ
เออสิบห้านาทีบวกหนึ่งรอบ
อ๋อสิบห้านาทีบวกหนึ่งรอบใช่
ใช่
นานเนาะนานนานเหมือนสวัสดีเลย
เออแล้วก็จะลืมนะครับว่าในการแข่งขันวันที่เก้าที่สิบมีนาเราเกิดขึ้นที่นี่แล้วก็ให้นักแข่งมาทำบัตรนะครับวันที่วันศุกร์เลยศุกร์และเสาร์นะครับเราเปิดทำบัตร
เดี๋ยวรอบหน้าเราจะตีตีดินด้วยรดน้ำด้วยตีดินด้วย
เออ
ทั่ว เลยทั่วสนามเลยนะครับ
นะครับแล้วก็จบรุ่นนี้ก็ฝากคณะกรรมการทุกท่านนะครับขอประชุมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ห้องประชุม
ครับ
นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับกับพระเดชยางซากินะครับขอบคุณซุปเปอร์เก่งครับขอบคุณมอสดยนต์ขอบคุณอนุชาขอบคุณเอฟฟูลูกทินพรสวรรค์ขอบคุณท่านนพสระบุรีขอบคุณบีบอยยองอยู่แดนการช่างด้วยขอบคุณคุณหยกคอนกรีตครับขอบคุณแปดสิบเขาใหญ่ขอบคุณพีเคอะไรต่างและขอบคุณเจริญสมบัติชุมแพรวมไปถึงกระทิงแดง จี ทู ด้วยนะครับหวังว่า
ขอบคุณโรงพยาบาลพุทธบาทสระบุรีครับกู้ภัยนะครับร่วมกตัญญูครับขอบคุณมากนะครับ
เออ แล้วขอบคุณเจ๊ดวงกาแฟสดขอบคุณเจซิมนะครับแล้วก็รวมไปถึงขอบคุณท่านนายกสมฤดีจันทร์สุวรรณขอบคุณท่านนายกบุญชูจันทร์สุวรรณด้วยนะครับพี่ชายและพี่สาวของเรานะครับ
ครับขอบคุณนายอำเภอ
รอบสุดท้ายแล้วนะครับยังเป็นหมายเลขหนึ่งครับนักธุรกิจดีทีมงานออกมาไกล
วิววิว เล่นท่าหน่อยนะรอบสุดท้ายเล่นท่าหน่อย
เออรอบสุดท้ายน้องมิวโชว์ด้วยพานุพงศ์รอบสุดท้ายโชว์ให้ด้วยนะครับพานุพงศ์รอบสุดท้ายโชว์ให้ด้วย รวมไปถึงวัฒนะนะครับถ้ายังมีแรงโชว์ให้ด้วย เอาเลยครับ รัฐวุฒิเอี่ยมดีนะครับขึ้นมาเป็นผู้นำแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับ แชมป์นะครับรายการ หนองจาน supercross นะครับนัดอุ่นเครื่องนะครับ
ก็ฝุ่นกำลังดีนะกำลังขึ้นพอดี
ดีว่าฝุ่นเข้าไปทางนู้นนะไม่ไม่ไม่เข้ามาทางเวทีเราก็
รถน้ำได้ เออเข้าไปทางโน้นเลย
ไม่ เออไม่ถือว่าลำบากเท่าไหร่
เฮ้ย โอ้ยฝุ่นเยอะว่ะเฮ้ย โอ้ยฝุ่นมากเลย
เอาเลยครับใกล้แล้วนะครับเกมใกล้จะจบแล้วนะครับ เกมเราใกล้จะจบแล้วนะครับ
มาแล้
มาแล้วครับ
ว
แชมป์สองพันสิบเก้า
พานุพงศ์โชว์ด้วยพานุพงศ์พานุพงศ์เอ้ยมานุพงศ์ไม่
ไม่โชว์
ไม่
วัฒนะเออเข้ามาแล้วนะครับ
หนึ่งสองสามครับ อันดับที่สี่ครับกอบการไหม อย่างทศพลทรงโหครับทศพลเล่นด้วย เฮ้ยเอ้ยหน่อยนะ
การกองกันครับอันดับที่ห้า
อูแรงกันช่างช่างผิงศรีประจัน
และที่สี่ทศพลสมหมู่
โอ้โห นี่ปีบอยระยองช่างแสงบงทองเรือยนต์ยุทธยา
และที่สามวัฒนกัลยาพีเคไรแต่ง
ทีเคอะไรแต่งครับ พานุพงศ์สมสวัสดิ์ครับ
และที่สองพานุพงศ์สมบัติโรตันสระบุรี